ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการสร้างใบเบิกจ่ายนะคะ การสร้างใบเบิกจ่ายจะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนเนาะ ก็คือสร้างใบเบิกจ่าย การตรวจสอบการขอเบิกจ่าย แล้วก็จะเป็นการตรวจสอบการโอนเงินนะคะ ขั้นตอนแรกไปที่การสร้างใบเบิกจ่ายก่อนเนาะ หน้าตาการสร้างใบเบิกจ่ายก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็เลือกวันที่ที่เราจะสร้างใบเบิกจ่ายก็คือเลือกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบ แนะนำให้สร้างใบเบิกจ่ายเป็นก้อนนะคะ ทุกวันที่ สิบห้า กับวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนเนาะ มันจะได้เป็นสองก้อน มันจะได้ง่ายสะดวกต่อการแบบดึงคัดกรองในการจะแยกกิจกรรมต่างๆ เพื่อจะเก็บเอกสารนะคะ จากนั้นก็มาติ๊กได้เลยว่าเราจะสร้างใบเบิกจ่ายทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำว่าสร้างใบเบิกจ่ายนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูว่าเราจะสร้าง สร้างสักสามคนอ่ะจากนั้นเราติ๊กเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าสร้างใบเบิกจ่ายได้เลย อ่ะจากนั้นมันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่ายืนยันการสร้างใบเบิกจ่ายนะ ก็กดยืนยันได้เลยค่ะ อ่ะจากนั้นมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เนาะว่าเราสร้างไปสามคนนะ จะอยู่ที่รหัสตรงนี้นะคะ รหัสของการเบิกจ่ายเนาะ อ่ะจากนั้นเราก็ไปเช็คการตรวจสอบการขอเบิกจ่าย มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ก็แสดงว่าเดือนนี้เราสร้างใบเบิกจ่ายไปแล้วสองชุดนะคะ นี่สร้างใบเบิกจ่ายสองชุด แล้วก็ในหน้าตานี้มันก็จะระบุว่าเราเบิกจ่ายไปกี่รายการ จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็ขั้นตอนตอนนี้ก็คือรออนุมัติ อ่ะหลังจากนั้นมันก็จะระบุบอกว่าอ่ะผ่านหรือไม่ผ่านยังไง เดี๋ยวมันขึ้นมาตรงช่องตรงนี้นะคะ สีเขียวกับสีแดงตรงนี้ อันนี้คือขั้นตอนการสร้างใบเบิกจ่ายนะคะ